คุณผู้ชมจำเรือที่ไปเกยตื้นที่จังหวัดตราดได้ไหมคะวันนี้เรามาติดตามความคืบหน้านะคะเรือที่บรรทุกน้ำมันไปเกยตื้นอยู่ที่เกาะไม้ซีที่อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดนะคะยังไม่สามารถกู้เรือได้นะคะโดยได้มีการวางบูมล้อมเรือเอาไว้ค่ะเพื่อป้องกันหากว่ามีการรั่วไหลของน้ำมันลงสู่ทะเล กรณีที่เรือบรรทุกน้ำมันชื่อไทยแหลมทอง 8 เกยตื้นบริเวณเกาะไม้ซีเล็กอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดโดยมีลูกเรือ 10 นายอยู่ในเรือและปลอดภัยทุกคนตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาทราบว่าเรือน้ำมันลำดังกล่าวนะคะได้นำน้ำมันไปส่งในฝั่งกัมพูชาเสร็จแล้วค่ะกำลังจะเดินทางกลับที่จังหวัดระยองแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่เดินทางกลับนั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มีคลื่นสูง 2-3 เมตรจึงทำให้คลื่นซัดเรือลำดังกล่าวนี้นะคะไปเกยตื้นที่บริเวณเกาะไม้ซีล่าสุดค่ะสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 6 สาขาตราดได้รายงานสถานการณ์ว่าทางบริษัทเจ้าของเรือได้ประเมินสถานการณ์แล้วว่าคลื่นลมสงบก็เริ่มสำรวจสภาพเรือโดยมีเรือสนับสนุนการปฏิบัติงาน2ลำได้เข้ามาล้อมบูมรอบเรือเพื่อป้องกันคราบน้ำมันหากว่าเกิดเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลโดยระหว่างนี้ค่ะเรือที่สนับสนุนก็จะคอย support เหตุการณ์หากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินและมีแผนปฏิบัติการก็คือเรือวางบูมเข้าพื้นที่และทิ้งสมอห่างจากจุดพื้นที่การทำงานอย่างน้อย 70 เมตรและส่งคนขึ้นฝั่งไปผูกเรือรั้งบูมหัวท้ายพร้อมนำสมอบูมมาวางรั้งแนวบูมให้เป็นท้องช้างเพื่อล้อมตัวเรือและทำการลากบูมจากเรือบูมมาเข้าจุดและยึดบูมเข้ากับสมอและเชือกทั้งนี้จากการตรวจเช็คแนวบูมที่ล้อมเรือปรับแต่งให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อเป็นการป้องกันเหตุหากว่าเกิดการรั่วไหลของน้ำมันในการปฏิบัติงานล้อมบูมและวางสมอยึดบูมก็จะใช้เรือยางเนี่ยแหละค่ะเป็นหลักเพื่อความคล่องตัวต่อการปฏิบัติภารกิจซึ่งผลการปฏิบัตินะคะก็สามารถทำการล้อมบูมรอบตัวเรือป้องกันการรั่วไหลของน้ำมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมบูรณ์และจากการตรวจสอบในเบื้องต้นก็ยังไม่พบคราบน้ำมันรั่วไหลออกมาจากตัวเรือแต่อย่างใด